เมื่อความโลภของเหล่ามนุษย์ได้เพิ่มพูนจนถึงขีดสุดจนพวกเขาเริ่มก่อกรรมทำชั่ว ความรู้สึกด้านลบเหล่านั้นจะก่อให้เกิดเฮอร์เรอร์อสุรกายที่เกิดขึ้นมาจากความรู้สึกเหล่านั้น พวกมันจะเริ่มไล่ล่าเหล่ามนุษย์ มีเพียงเหล่าผู้กล้าที่ถูกฝึกมาให้จับดาบต่อสู้กับพวกมันเท่านั้น จะหยัดยืนขึ้นเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับมวลมนุษย์ และนามของพวกเขาเหล่านั้นก็คืออัศวินมาไค สวัสดีครับนักผจญภัยทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนจอมมารครับห่างหายกันไปนานสำหรับบทเรียนจากกิลด์นักผจญภัยของเรา ในวันนี้ผมได้หยิบยกเอาเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่ครั้งหนึ่งผมเคยกลัวมันมากๆ อย่าง GARO อัศวินหมาป่าทองคำซึ่งในวันนี้ทางกิลด์นักผจญภัยของเราเนี่ยก็ได้จัดบทเรียนที่จะพาทุกท่านนั้นมาเรียนรู้เกี่ยวกับอัศวินมาไคถึงจุดกำเนิดการจะเป็นและชุดเกราะมาไคที่เหล่าอัศวินนั้นจะต้องสวมใส่เพื่อทำการเข้าต่อสู้กับเฮอร์เรอร์เพื่อที่จะปกป้องมวลมนุษย์ และต้องบอกกับทุกท่านไว้ก่อนเลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้ GARO มีอยู่หลายจักรวาลมากพอสมควร ดังนั้นแล้วผมก็เลยจะขออิงจากจักรวาล original หรือก็คือจักรวาลของบ้านไซเอจิมะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่มี lore อยู่ในเนื้อเรื่องเยอะมากพอสมควร และหากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ รายการนี้จะบอกเล่าชีวประวัติและเรื่องราวของตัวละครต่างๆ เดินไปพร้อมกับผม คาสโต Storytelling พาราดอนภาพหรือภาคีมาไคคือองค์กรของเหล่าอัศวินมาไคมีจุดเริ่มต้นมาจากนักบวชมาไคกลุ่มหนึ่งที่สร้างองค์กรนี้ขึ้นมาเพื่อปกป้องมนุษยชาติจากเหล่าเฮอร์เรอร์และเมื่อเวลาผ่านไปจนภาคีนั้นได้เริ่มเติบโตขึ้น พวกเขาจึงได้จัดตั้งสภาขึ้นเพื่อคอยจัดการกิจการต่างๆของอัศวินมาไคทั้งหมด สภานั้นมีอำนาจสูงสุดในภาคีของพวกเขาและจะคอยส่งต่อภารกิจจากเหล่า Watchdog ไปยังเขตปกครองของตน และจากนั้นก็จะคอยส่งอัศวินและเหล่านักบวชไปเพื่อแก้ไขปัญหาโดยเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติงาน ภาคีจึงได้สร้างเส้นทางเวทมนต์ลับไว้ให้สำหรับเหล่านักบวชและอัศวินในการเข้าถึงทรัพยากรหรือการเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ต่างๆ โดยที่ใดก็ตามที่เป็นเส้นทางเหล่านี้จะได้รับการปกป้องไว้อย่างดี เพื่อคอยป้องกันไม่ให้พลเรือนทั่วไปนั้นพลัดหลงเข้ามาได้ แต่มันก็ยังมีจุดน่าสงสัยอยู่ครับ เพราะถึงแม้ว่าพาราดอนภาพพยายามที่จะปกปิดตัวตนของเหล่าอัศวินมาไคมากขนาดนี้ แต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยภายในซีรีส์นั้นเรากลับไม่เห็นว่าจะมีใครคอยลบล้างข้อมูลการมีตัวตนอยู่ของพวกเขาเลย และในขณะที่ทางพาราดอนภาพรวมไปจนถึงสมาชิกสภาระดับสูงสุดพยายามจะรักษาความลับของโลกมาไคและปิดกั้นเส้นทางของพวกเขาแต่ทว่าอัศวินมาไคและนักบวชบางคนกลับถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังโดยไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรและนอกจากจะมีหน่วยอัศวินมาไคและนักบวชแล้วทางภาคีก็ยังมีหน่วยที่แยกย่อยออกไปอีกหนึ่งหน่วยนั่นก็คือ Shadow Folk เป็นหน่วยลับที่เน้นเรื่องการปฏิบัติการแบบรอบเร้นสอดแนมและยังคงรวมไปถึงการลอบสังหารโดยหน่วยลับนี้ก็จะทำหน้าที่คอยช่วยเหลือเหล่าอัศวินเป็นครั้งคราวเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วไม่ค่อยจะมีใครรู้ถึงการมีอยู่ของ Shadow Folk มากนัก และผมก็ต้องขอเบรกกับคุณผู้ชมเอาไว้นะตรงนี้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาเกี่ยวกับพาราดอนภาพหรือภาคีของมาไคเนี่ยมันมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะครับเอาไว้ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปจัดเต็มเกี่ยวกับภาคีให้อีกคลิปหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ถึงเนี่ยผมก็ทำอยู่ดีแหละครับ เพราะว่านักบวชเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อกรกับเหล่า Horror ได้ภาคีจึงต้องการเหล่านักรบที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยมีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระดับสูงและแน่นอนครับว่าต้องแข็งแกร่งมากกว่านักบวชทั้งในแบบที่เทียบกันเรื่องความสามารถและในแบบของการต่อสู้กับเหล่า Horror และที่สำคัญที่สุดนะครับการจะเป็นอัศวินมาไคได้นั้นจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งและมีการควบคุมอารมณ์ที่มั่นคงเพราะว่าการจัดการกับอารมณ์นั้นจะสามารถช่วยจัดการกับพลังมืดที่อาจจะหลั่งไหลเข้ามาผ่านทางการต่อสู้ได้หากเหล่าอัศวินนั้นต่อสู้เป็นระยะเวลานาน ว่ากันว่าการฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นอัศวินมาไคเนี่ยจะต้องทำไปตลอดชีวิตเลยแหละครับถึงแม้ว่าคุณจะได้รับชุดเกราะแต่ทว่าคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆและเนื่องจากว่าความสามารถทางด้านร่างกายเพศชายนั้นแข็งแกร่งมากกว่าเพศหญิงทางพาราดอนภาพจึงตัดสินใจที่จะกีดกันเด็กสาวออกไปเพื่อไม่ให้พวกเธอนั้นเป็นอัศวินแต่ทว่าคำสั่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถหยุดกลุ่มลูกสาวของเหล่าอัศวินผู้ที่มีความต้องการจะสืบทอดตำแหน่งต่อจากพ่อของเธอได้โดยผู้ที่จะทดสอบจะได้รับการพิจารณาเป็นกลุ่มแรกเลยก็คือเด็กผู้ชายแน่นอนอยู่แล้วครับโดยปกติแล้วก็จะเป็นเหล่าลูกชายของนักบวชและก็อัศวินมาไคแต่ทว่ากระบวนการคัดเลือกนี้เนี่ยก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะบุคคลที่กล่าวมาครับเพราะว่ายังมีเด็กกำพร้ารวมไปถึงเหล่าผู้เสียหายจากเงื้อมือของ Horror ก็ได้รับอนุญาตให้ฝึกฝนด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จำเป็นจะต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ฝึกสอนด้วยในการฝึกเพื่อเป็นอัศวินมาไคนั้นมันก็มีอยู่หลายทางเลือกครับไม่ว่าจะเป็นค่ายฝึกการฝึกในสำนักการฝึกงานหรือแม้แต่การฝึกส่วนตัวซึ่งในรายละเอียดก็จะมีแตกต่างกันออกไปครับทั้งวิธีการต่อสู้และวิชาดาบ ซึ่งที่บอกว่ามันละเอียดและแตกต่างกันไปเนี่ยมันก็อยู่ได้หลายกลุ่มเหมือนกันครับผมจะขอพูดถึงในกรณีที่เป็นกลุ่มลูกหลานอัศวินถ้าเป็นลูกหลานของเหล่าอัศวินมาไคที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็จะได้รับการฝึกเฉพาะทางไปเลยครับเพราะว่าเด็กหนุ่มเหล่านั้นก็จะได้รับสืบทอดเกราะที่ผู้เป็นพ่อนั้นได้ใช้ต่อสู้ซึ่งพวกเขาก็จะสามารถซิงค์เข้ากับชุดเกราะและอาวุธของชุดเกราะเหล่านั้นได้ง่ายกว่านั่นเองสำหรับการฝึกขั้นต้นนั้นโดยรูปแบบทั่วไปก็จะมีค่ายอัศวินมาไคที่ตั้งอยู่กลางป่าที่เงียบสงบเพื่อให้ผู้ฝึกนั้นสามารถฝึกกันได้อย่างลับๆโดยที่ไม่มีเรื่องรบกวนจากสังคมสมัยใหม่ภายในค่ายนั้นเด็กจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆครับกลุ่มละสี่คนโดยแต่ละกลุ่มก็จะระบุตามสีทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้เด็กแต่ละคนนั้นไม่ถูกเลือกปฏิบัติและผู้เข้าร่วมการทดสอบเนี่ยจะได้รับคำสั่งไม่ให้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงและระบุตามสีเท่านั้นซึ่งภายในกลุ่มจะมีหนึ่งคนที่มีไว้เพื่อเป็นผู้นำของกลุ่มซึ่งฝึกเพื่อทำงานในรูปแบบทีมและฝึกการเป็นผู้นำโดยฝึกร่วมกับอัศวินมาไคที่มีประสบการณ์เพื่อคอยติดตามเหล่าอัศวินไป นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดระบบสีคล้ายๆกับแรงกิ้งเพื่อให้ครูฝึกนั้นสามารถคัดคนที่ไม่โดดเด่นออกไปได้ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นอัศวินอีกหรือในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการฝึกเพื่อเป็นนักฆ่าและจากทั้งหมดที่กล่าวมาปัจจัยทุกอย่างนั้นรวมไปถึงลูกหลานอัศวินครับพวกเขาไม่สามารถสืบทอดตำแหน่งของผู้เป็นพ่อได้โดยง่ายพวกเขาจึงต้องทำการฝึกเช่นกันหากมีนักเรียนคนใดก็ตามที่ถูกคัดออกและชำระล้างพวกเขาก็จะทำพิธีกรรมและส่งตัวผู้ที่ถูกคัดออกจากไปอย่างเงียบๆเพื่อไม่ให้เกิดความละอายใจหากมีบุตรของอัศวินคนใดถูกชำระล้างออกไปพวกเขาจะสามารถเลือกได้ว่าจะดำเนินชีวิตแบบพลเรือนธรรมดาหรือจะสามารถเลือกอาชีพอื่นได้ ในการฝึกแบบกลุ่มนั้นพวกเขาจะได้รับการสอนให้เชี่ยวชาญเลื่อนพื้นฐานที่จำเป็นต่างๆสำหรับอัศวินมาไคไปตลอดตั้งแต่ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงช่วงพลบค่ำทั้งทีมนั้นจะต้องอดทนต่อการฝึกอย่างเข้มงวดเพื่อเสริมสร้างทั้งทางร่างกายและทางจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้นสำหรับการต่อสู้ในระดับต้นกลุ่มต่างๆนั้นจะมีการจัดแข่งขันประเภทการต่อสู้เพื่อช่วยพัฒนาทักษะในการต่อสู้ตลอดจนไปถึงการใช้กลยุทธ์และเพราะว่าในการต่อสู้ของเหล่าอัศวินนั้นพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความมืดอย่างต่อเนื่องเหล่าอัศวินฝึกหัดจึงต้องอดทนต่อการฝึกทั้งสภาพจิตใจและสภาพของจิตวิญญาณเพื่อคอยควบคุมความรู้สึกให้อยู่เหนือความมืดเอาไว้และรวมไปถึงการล่อลวงทางเพศเนื่องจากว่าเฮอร์เรอร์นั้นมักปรากฏตัวในรูปแบบของหญิงสาวเพื่อคอยล่อลวงเหยื่อ หรือแม้แต่การเบี่ยงเบนความสนใจทางจิตใจและอารมณ์เพื่อป้องกันเรื่องที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเหล่านี้เหล่าอัศวินฝึกหัดจึงต้องฝึกต่อต้านสิ่งต่างๆเอาไว้เพื่อให้แน่ใจว่านิสัยที่มีความดีของพวกเขานั้นจะสามารถเอาชนะด้านมืดไปได้และเนื่องจากอัศวินมาไคในอนาคตทุกคนนั้นจะได้รับการสวมชุดเกราะที่หลอมขึ้นมาจาก Soul Metal และพร้อมกับติดอาวุธเพื่อใช้ในการต่อสู้การเรียนรู้เรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับ Soul Metal จึงเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการจะสำเร็จการศึกษาได้ซึ่งสาเหตุที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ Soul Metal เอาไว้ทั้งด้านความรู้และทางร่างกายเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าหากร่างกายของผู้ที่ได้รับเลือกเป็นอัศวินแล้วไม่มีความสามารถมากพอพวกเขาเหล่านั้นก็จะถูก Soul Metal ที่กลายเป็นชุดเกราะหลอมละลายในทันที การฝึกอีกรูปแบบหนึ่งคือการฝึกอัศวินมาไคในรูปแบบของความเป็นส่วนตัวพวกเขาจะถูกฝึกโดยอัศวินที่มีประสบการณ์เพียงคนเดียวจะฝึกฝนและถ่ายทอดความรู้ส่วนตัวของพวกเขาจนผู้ได้รับการฝึกนั้นถึงวัยที่เหมาะสมและเริ่มกลายเป็นอัศวินฝึกหัดการฝึกในรูปแบบนี้ในช่วงแรกเนี่ยจะฝึกภาคทฤษฎีต่างๆครับและเมื่อถึงวัยก็จะได้รับการฝึกเพื่อเป็นอัศวินและนอกจากการฝึกแบบมาตรฐานแล้วเหล่าเด็กหนุ่มนั้นอาจได้รับคำสอนอื่นๆอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงเรื่องที่ว่าญาติของพวกเขานั้นคือเหล่านักบวชมาไคอัศวินฝึกหัดพวกนี้บางคนก็อาจจะได้รับทักษะเวทมนต์มาด้วยซึ่งพวกเขาก็จะสามารถร่ายเวทมนต์ในการต่อสู้ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีข้อห้ามทั้งเรื่องของเวทมนต์ทำให้เหล่าอัศวินฝึกหัดได้รับอนุญาตในการใช้เวทมนต์ได้เมื่อผลของการฝึกเริ่มผลิดอกออกผลผู้ที่มีความสามารถสูงสุดก็จะสามารถเป็นได้ทั้งเหล่านักบวชและเหล่าอัศวินทว่าหาได้ยากมากๆครับถึงผู้ที่มีการฝึกฝนทั้งสองอย่างอย่างเต็มที่ถ้าจะให้ยกตัวอย่างภายในเนื้อหาเนี่ยก็คือฝาแฝดตระกูลฟูโดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอัศวินที่เลือกเรียนเวทมนต์ได้พวกเขาก็จะเลือกเรียนเวทมนต์เฉพาะทางที่ตรงกับความสามารถของพวกเขาเพื่อให้ได้เปรียบในการต่อสู้กับเหล่าเฮอร์เลอร์ แม้ว่าจะไม่ได้รับการอธิบายไว้อย่างครบถ้วนแต่ทว่าเราสามารถแบ่งอัศวินมาไคได้เป็นสองประเภทแบบไม่เป็นทางการนะครับอย่างแรกก็คือมีบรรดาศักดิ์และอย่างที่สองก็คือไม่มีอัศวินที่มีบรรดาศักดิ์นั้นก็จะได้รับการเคารพที่ดีกว่าได้รับการนับถือที่สูงกว่าอัศวินคนอื่นๆนอกจากนี้ก็ยังมีชุดและอุปกรณ์ที่พิเศษมากกว่าแต่ทว่าเหล่าอัศวินเองก็จะไม่ได้รับการรับประกันตำแหน่งครับเพราะว่าพวกเขาจะได้รับตำแหน่งตามชุดเกราะที่ได้รับแต่ก็ยังขึ้นอยู่กับการออกแบบชุดให้ด้วยครับซึ่งภาคีเนี่ยก็ได้มีการผลิตชุดเกราะมาตรฐานจำนวนมากซึ่งเราจะเรียกชุดเกราะเหล่านั้นว่าฮากาเนะซึ่งเปรียบเสมือนชุดเกราะของทหารโดยทั่วไปครับโดยผู้ที่มีพรสวรรค์และมีความโดดเด่นที่สุดพวกเขาก็จะได้รับชุดเกราะพิเศษที่แตกต่างจากอัศวินคนอื่นๆ แต่โดยความที่สภาพสังคมมาไคนั้นเป็นรูปแบบอนุรักษ์นิยมทำให้พวกเขานั้นยังคงปฏิบัติสิทธิโดยกำเนิดก่อนในการสืบทอดชุดเกราะอัศวินที่มีพรสวรรค์น้อยกว่าก็สามารถสืบทอดชุดเกราะที่ทรงพลังได้เพียงเพราะว่าเขาเกิดมาในตระกูลที่ถือครองชุดเกราะนั้นแม้ว่าจะเป็นการที่ลำเอียงและไม่ยุติธรรมแต่ทว่าชุดเกราะของพวกเขามีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีการกระทำอันโด่งดังเหล่านั้นจึงถือเป็นน้ำหนักและความคาดหวังอย่างยิ่งใหญ่ต่อทายาทที่สืบทอดตำแหน่งเสมอมาแต่เราเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เห็นถึงคนที่กากแล้วก็มีชุดเกราะเทพครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่พวกเขาก็จะฝึกลูกหลานของตัวเองให้มีพลังเพียงพอที่จะสามารถใช้งานชุดเกราะเหล่านั้นได้ แต่สิ่งที่น่าสงสารก็คือการแบ่งชนชั้นโดยชัดเจนครับเป็นที่รู้โดยทั่วไปว่าอัศวินที่สวมชุดเกราะมาตรฐานหรือฮากาเนะนั้นประสบความสำเร็จน้อยกว่าและได้รับการเคารพน้อยกว่าพวกเขาก็เลยอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรียบง่ายนอกจากนี้ก็ยังได้รับค่าชดเชยที่น้อยกว่าสาเหตุเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าอุปกรณ์ของพวกเขามีความเฉพาะทางที่น้อยครับพวกเขาจึงต้องด้นสดและมีอัตราการรอดชีวิตที่ต่ำมากๆและในบรรดาอัศวินที่มีบรรดาศักดิ์พวกเขาก็ต่างแบกรับภารกิจที่ยากและเป็นอันตรายที่สุดเนื่องจากว่าเป็นอาชีพและหน้าที่ที่เสี่ยงภัยพวกเขาจึงได้รับการชดเชยที่มากกว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเหล่าอัศวินก็คือพวกเขาไม่เคยทะเลาะกันเองเรื่องความแตกต่างที่ผมกล่าวมาครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นล้วนมุ่งความสนใจไปที่ภารกิจของตนเพื่อต่อกรกับเหล่าเฮอร์เรอร์เท่านั้นและยังแสดงความเคารพต่อผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในหมู่พวกเขาซึ่งที่โด่งดังมากที่สุดในโลกของมาไคนั่นก็คือ GARO อัศวินหมาป่าทองคำ โดยอัศวินที่ดีที่สุดและประสบความสำเร็จมากที่สุดพวกเขาก็จะได้เลื่อนตำแหน่งให้เป็นอัศวินมาไคในรูปแบบของวุฒิสมาชิกของสภาทำให้พวกเขาถือเป็นชนชั้นสูงในบรรดาอัศวินทั้งหมดโดยตำแหน่งนั้นก็จะสัมพันธ์กับความสามารถของพวกเขาโดยอายุเฉลี่ยในการประกอบอาชีพอัศวินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ปีครับเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบ ปีและสิ้นสุดลงประมาณช่วงอายุ ห้าสิบ ปีในกรณีที่ไม่โดนเฮอร์เรอร์นั้นสังหารเสียก่อนเพราะเมื่อถึงอายุ ห้าสิบ ปีในตอนนั้นร่างกายของอัศวินก็จะแก่ลงพละกำลังก็จะลดลงครับไม่ว่าอัศวินจะต่อสู้ต่อไปจนกว่าเขาจะไม่สามารถต่อสู้ไปได้อีกหรือสูญเสียตำแหน่งของเขาไปเพื่อให้อัศวินที่น้อยกว่าได้รับตำแหน่งซึ่งโดยปกติแล้วก็จะส่งต่อให้กับลูกชายหรือลูกศิษย์ครับ ชื่อเสียงที่แท้จริงของเหล่าอัศวินจะถูกปกปิดเอาไว้ และพวกเขาจะถูกเรียกตามชื่อของชุดเกราะและพลังที่ได้รับมา ซึ่งรายละเอียดของแต่ละชุดเกราะนั้นมีเยอะเอามากๆครับ เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมมาทำคลิปแยกเฉพาะชุดเกราะให้อีกทีนึงนะ ในคลิปวิดีโอนี้ผมขอสรุปรวมไปก่อน GARO อัศวินหมาป่าทองคำ อัศวินภายใต้ชุดเกราะสีทอง ผู้เชี่ยวชาญการใช้วิชาดาบภายในเนื้อเรื่องเล่าว่าเป็นชุดเกราะที่ถูกส่งต่อกันมาภายในตระกูลซาเอจิมะ ซึ่งผู้ถือครอง GARO แต่ละคนนั้นจะสามารถแบ่งลักษณะได้ตามสีของดวงตา เช่นซาเอจิมะโคกะที่เป็นสีเขียว ส่วนซาเอจิมะไลกะนั้นดวงตาของ GARO จะเป็นสีแดง เซโร่ อัศวินเขี้ยวเงิน อัศวินมาไคชุดเกราะสีเงิน ผู้ใช้ดาบคู่ในการต่อสู้ โดยเมื่อเทียบกับ GARO แล้ว เซโร่นั้นจะมีดาบที่สั้นกว่าครับ ทำให้พลังต่อสู้ของเขาเนี่ยลดลง แต่สิ่งที่ถูกลดทอนออกไปก็ถูกเพิ่มพูนมาด้วยความเร็วและความคล่องตัวที่สูงกว่า เนื่องจากว่าดาบของเซโร่นั้นมีลักษณะที่สั้นกว่า ดันอัศวินสุริยันยามค่ำคืน อัศวินสีขาวผู้ใช้หอกในการต่อสู้ ซึ่งความแตกต่างที่ทำให้ชุดเกราะดันต่างออกไปจากชุดเกราะอื่น เพราะว่าเมื่อผู้สวมใส่เกราะนั้นหมดเวลา ในกรณีชุดเกราะทั่วไป พวกเขาจะเข้าสู่สภาพสัตว์อสูร แต่ทว่าชุดเกราะดันนั้นจะทำการปลดออกทันทีเมื่อเวลานั้นหมดลง คิบะ อัศวินเขี้ยวทมิฬ ชุดเกราะอัศวินมาไคสีดำที่ใช้การต่อสู้แบบดาบยาวและง้าวในการต่อสู้ ซึ่งต้นกำเนิดของคิบะนั้นบวกด้วยกัน สอง องค์ประกอบครับ องค์ประกอบแรกก็คือชุดเกราะอัศวินมาไคนั้นจะต้องกลายเป็นร่างสัตว์อสูรได้ ส่วนอย่างที่สองก็คือผู้สวมใส่จะต้องอ่านตำราเวทมนต์มืดต้องห้าม หลังจากนั้นเขาจะได้รับพลังสูงสุดจากความมืด และทำให้ชุดเกราะของอัศวินมาไคนั้นเปลี่ยนไปจนให้กำเนิดคิบะขึ้นมานั่นเอง เมื่อคิบะได้ทำการกลืนกินเฮอร์เรอร์พันตน และได้อัญเชิญเมไซยามาจากโลกมาไค เมื่อทั้งสองได้หลอมรวมกัน อัศวินทมิฬก็จะกลายเป็นอมตะ บาโด อัศวินเขี้ยววายุ ชุดเกราะอัศวินมาไคสีน้ำเงิน ซึ่งผู้สวมใส่นั้นเชี่ยวชาญการต่อสู้ด้วยดาบสองธาตุ คือธาตุลมและธาตุสายฟ้า ต้นกำเนิดของเกราะบาโดไม่ได้เป็นที่ถูกพูดถึงมากนัก แต่ทว่าอัศวินคนล่าสุดได้รับมอบหมายให้ลาดตระเวนช่วงเขตตะวันตกของญี่ปุ่น และหลังจากที่รู้เรื่องราวของคิบะอัศวินเขี้ยวทมิฬแล้ว ผู้สวมเกราะบาโดก็ได้เข้าต่อสู้กับเขาในทันที บารอน อัศวินหมาป่าสายฟ้า ชุดเกราะอัศวินมาไคสีน้ำเงิน ใช้ดาบรูปแบบสคริมิท่าในการต่อสู้ โดยรูปแบบการต่อสู้ของบารอนนั้นก็มาจากผู้ใช้งานอย่างวาตารุ ในการโจมตีเขาจะพุ่งใส่และหมุนตัวผ่านเป้าหมาย ให้ดาบนั้นเชื่อเฉือนเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน สำหรับการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยว บารอนจะขยายท่าทางของเขาพุ่งเข้าใส่เป้าหมายโดยตรง ลอร์ดอัศวินเขี้ยวพิโรธชุดเกราะอัศวินมาไคสีม่วงครามที่ใช้กระบี่ในการต่อสู้โดยชุดเกราะนี้อยู่ในการครอบครองของตระกูลฟูโดหลังจากที่มีเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับตระกูลนั้นได้เกิดขึ้นบวกกับการหายตัวไปของผู้ถือครองภาคีนั้นจึงเชื่อว่าหลอดที่เป็นชุดเกราะได้พังลงแล้วและหายไป โดยที่พวกเขาไม่ได้เอะใจเลยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลฟูโดนั้นยังคงไม่จบลงและจะเกิดเป็นเหตุการณ์ใหญ่ในภายหลังจาคุชุดเกราะปีศาจจาคุนั้นคือชุดเกราะของอัศวินมาไคที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยนักบวชและอัศวินมาไคผู้ล่วงหล่นอย่างฟูโดซิกมาโดยการใช้พลังมือแห่งปีศาจของเขาเขาจะสามารถคัดลอกชุดเกราะของอัศวินตนอื่นๆและสร้างมันใหม่ขึ้นมาสวมตัวเขาจากความมืดได้ซึ่งเหตุการณ์ที่เราเห็นกันโดยเกราะที่จาคุได้ลอกเลียนแบบมามีอยู่สองเกราะครับนั่นคือเกราะแรกอย่างหลอดอัศวินเขี้ยวพิโรธและอย่างที่สองก็คือ GARO อัศวินหมาป่าทองคำโดยพลังของชุดเกราะนั้นก็จะเหมือนกับชุดเกราะดั้งเดิมที่ได้ลอกมาและจะถูกเสริมด้วยพลังแห่งปีศาจเข้าไป โครอัศวินมายาชุดเกราะอัศวินมาไคสีน้ำเงินดำที่ใช้ความสามารถในการบินและนินจาในการต่อสู้โดยจะเน้นความว่องไวและความรุนแรงคุณสมบัติที่โดดเด่นเลยก็คือการบินเพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ซึ่งจะแตกต่างจากอัศวินมาไคคนอื่นๆครับที่จะต้องพึ่งพลังอื่นเพื่อใช้ในการบินแต่ทว่าโครนั้นมีความสามารถพื้นฐานในการบินรูปแบบปกตินั้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับหมาป่าสีดำแต่ทว่าหากเปลี่ยนเป็นโหมดบินเมื่อไหร่หูของหมาป่าเนี่ยจะพับลงจนกลายเป็นหน้ากากอีกาขึ้นมา กิรุอัศวินเขี้ยวนอกรีดชุดเกราะของอัศวินมายาที่ใช้ดาบในการต่อสู้ความสามารถพิเศษของชุดเกราะกิรุนั้นคือการปล่อย Blazing Armament หรือการปลดปล่อยเปลวเพลิงออกมาตามร่างกายได้นานกว่าชุดเกราะอันอื่นๆซึ่งในที่นี้ก็อาจจะรวมไปถึงการปลดปล่อยเปลวเพลิงได้รุนแรงมากกว่าอีกด้วยโอกะอัศวินเขี้ยวราชันชุดเกราะมาไคสีขาวทองที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ด้วยดาบยาวและการปล่อยพลังโอกะคือชุดเกราะอัศวินมาไคในตำนานที่ต้องใช้พลังมหาศาลในการเรียกออกมานอกจากนี้แล้วเกราะโอกะนั้นยังสามารถรวมเข้ากับเกราะคิบะเพื่อเพิ่มพลังขึ้นได้อีกถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดจะถูกคนตระกูลซาเอจิมะรุมกระทืบจนทำให้ชุดเกราะนั้นแยกออกจากกันก็ตามและนี่ก็คือบทเรียนทั้งหมดเกี่ยวกับอัศวินมาไคที่เราได้รวบรวมมาก็ต้องขอย้ำกับทุกท่านไว้ก่อนณตรงนี้นะครับหลังจากที่ใครดูจบแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยข้อมูลมันไม่ครบหรือเปล่าวะซึ่งผมก็สามารถพูดได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอาจจะไม่ครบแน่นอนครับเพราะว่าเนื้อหาในส่วนต่างๆของ GARO อัศวินหมาป่าทองคำเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากๆผมบอกตรงๆว่าถ้าผมไม่ได้จ้องจอทุกนาทีและไม่มีเว็บแฟนดอมเนี่ย ผมแทบจะจำข้อมูลอะไรของอัศวินมาไคแบบเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้สักอย่างเลยครับ ซึ่งหากผมตกหล่นประการใดเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับที่รู้สึกขัดใจสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะว่าเฮ้ยขาดจุดตรงนี้ไปหรือเปล่าอะไรยังไงคอมเมนต์กันได้ครับเดี๋ยวจะเข้าไปคุยไปอ่านกัน ส่วนต่อมาก็คือสำหรับท่านใดที่อยากจะให้ผมทำคลิปวิดีโอแนวนี้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ลองเสนอมาได้แล้วกันหากมีโอกาสผมอาจจะทำให้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้วนะครับถ้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลากิวนักผจญภัยของเราลงคลิปอะไรใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของผมและกิวนักผจญภัยก็คงต้องหมดลงแล้วเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอตัวลากันไปก่อนและขอกล่าวคำแด่ทุกท่านว่าโชคดีสวัสดีครับ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me.